ครับผมสวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับทางช่องภูมิเจริญวังสามหมอรถยนต์มือสองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มารีวิวรถสวยๆนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถเก๋งนะครับ ซูซูกิสวิฟ นะครับผมคันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบสอง นะครับ อ่าเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะครับเกียร์ออโต้นะครับสีขาวนะครับราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับดาวเริ่มต้นที่ สองหมื่น บาทนะครับลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์นะครับศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สี่ สาม สาม เจ็ด สี่ หก นะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับผมเดี๋ยวเชิญลูกค้ารับชมรีวิวรอบคันกันได้เลยครับผมไปเลยครับ ครับผมสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับผม ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สี่ สาม สาม เจ็ด สี่ หก นะครับสำหรับ ซูซูกิ สวิฟ คันนี้นะครับผมยังว่างอยู่ยังโสดอยู่นะครับที่ภูมิเจริญวังสามหมอรถยนต์มือสองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือสั่งจองรถได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สี่ สาม สาม เจ็ด สี่ หก นะครับผมสวัสดีครับ